มาลูกพี่ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้แกพร้อมหรือเปล่าแต่แกยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้พี่ครับ ขออนุญาตครับผมเก่งเมธัสครับ เก่งไฟแลบครับผม
เก่ง
มา
เดี๋ยว ปีนี้กูแก่แล้วเนี่ย เหมือนกูแก่มากเลย
ก็เป็นสงกรานต์ที่ ห่างหายจาก บ้านเราไป3 ปีนะ
ครับพี่
ก็ ทุกที่เดือดหมด
สวัสดีครับ วันนี้เก่งไฟแลบมาเยือนลาลี ซุปเปอร์ศาสตร์น้องเฮงจัดลูกพี่เท่ง
ปีที่แล้วพี่ก็ไปอะไรนะ
เกตเลเวลงานเกตเลเวลก็ไปปีนี้สงกรานต์วันแรกเลยคือจัดให้เลยโหแล้วดูเฮ้ยแต่ไปคันนี้ไม่ได้นะชิปหายเปียกยังไม่ได้ไปถึงงานเลยไปดูที่งานเป็นไงดูสาวดูสาว
ว้าไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
ไฟแลบ เฮ้ย ไม่เทียบไม่ทันดิเฮ้ยเกือบแล้ว
ผมว่าเขาไม่กล้าใส่
ซุปเปอร์ศาสตร์
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm
เนี่ยแวะมากินข้าวกันก่อน
วันนี้สาดป่ะพี่
โอ้ก็เปียกอะพร้อมเปียกดูดิแบบพร้อมอะพร้อมรบอย่างนี้ดีกว่าแต่อาจจะร่างกายเพลียนิดนึงเพราะงานเยอะไงช่วงนี้ครับนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูอร่อยไหม
Seeing to believing, got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just
จัดเลยขออนุญาตกินก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันรีบโหกุ้งตัวเบลเลอร์เลย อร่อยโอ้โหส้มตำนี้นึกถึงแม่มาลาเลย กินทุกวันกินก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ไปเช็คบิลแล้วไปต่อเลย โอ้ย ถึงแล้ว งานซุปเปอร์ศาสตร์ ศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์ ตอนนี้เรียกกาดมาด้วยนะแม่งอยู่ไหนวะอ้าวมาพอดีเลย <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดียังไงอ่ะเฮ้ยเป็นกาดดูแลยังไงยังไงดูแลยังไง สวัสดีครับขาด้วยดิขาปึ๊บไปด้วยปั๊บมาสวัสดีครับ มือปืนผมนะ โอเค ไป here we go มาแล้ว เดินเข้ามาเนี่ยเจออันแรกเลยมวยทะเลเนี่ยต้องโดนกูแน่นอนอันเนี้ยกูแต่กูต่อยกับใครเท่านั้นก่อน กูจะต่อยกับใครเท่านั้นก่อนดูลูกน้องกูด้วยไอ้เหี้ยคนเดิน คนไม่กล้าเข้าใกล้กูเลยอ่ะคิดดูแล้วกันนี่ดู เบเบคู่นี้เบเบ เดี๋ยวเจอเมทัศน์ทีเดียวแล้วห้อย โดู เนี่ยกูบอกเลยอันนี้ทีเด็ด กระทิง เอาผมไม่อยู่ กระทิงนะ รับประกันเลยไฟแลบ วันนี้เดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวมึงเอากระทิงให้กูหน่อย จัดนะ อย่าให้แพ้นะ เอาให้นายที่สุดนะอย่าให้เสียชื่อนะ
อยู่2 นาทีได้บัตรฟรีนะ
อยู่2 นาทีได้บัตรฟรีนะไอ้เหี้ยมันมีบัตร VIP แล้วอะ แต่ใครมาเที่ยวเฟี้ยวอะเอาบอกแค่นี้แหละหลาลีก็ถือว่าเบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้ เฮ้ย ไปให้สุดนะ
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
วันนี้เปียกแน่นอนนะ
เปียกแน่นอน
ซุปเปอร์ศาสตร์
สงกรานต์ summer ซุปเปอร์ศาสตร์ครับ
ซุปเปอร์ศาสตร์
ฝากด้วยกับเมทัศน์ไฟแลบเดี๋ยวเร็วๆนี้เราไปขี่เรือกัน
กับพี่บีมโอเคจัดไป
วันนี้ก็มีเดี๋ยวไม่รู้คลิปลงเมื่อไหร่ก็ฝากปีหน้าด้วยแล้วกัน
เปียกไหมวันนี้เปียกไหม
เปียกเดี๋ยวไปเปียกที่คนของโรงแรม
โอ้โห คนละเปียกโอ้
เอาฝากด้วย
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry.
ไปดูศิลปินหน่อยวันนี้มีใครบ้างแต่แน่ๆมีพี่แดก บิ๊กแอสบิ๊กแอส
See the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows.
โอเควันนี้เดี๋ยวพาเข้างานแล้วนะ ภาพเนี่ยผมอาจจะทิ้งไว้ให้ตากล้องได้ถ่ายเก็บภาพไปนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบเต็มอะไรมากเพราะว่ากลัวกล้องจะเปียกแล้วทีมงานแบบ เดี๋ยวมันจะเละเทะไปหมดอ่ะแต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่
แล้ววันนี้เละป่ะ
โอ้จะเป็นเหลือที่อะไรอ่ะชื่องานจะศาสตร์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 
Moves, gotta grab it, fuse like a magnet, lose won't have it.
Work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
วันนี้วันแรกเลยพี่แดกมาเปิดงานให้
ครับ
เป็นไงพี่
ก็ดีครับดีครับ ก็เป็นสงกรานต์ที่ ห่างหายจาก บ้านเราไป3 ปีนะ
ครับพี่
ก็ ทุกที่เดือดหมด แล้วก็ทุกที่นี่ก็ถือว่าเป็นเปิดบรรยากาศเลยก็ยินดีครับ
ครับผม
ยินดีครับ
ดีนะพี่นะ
ดีครับ
เมอร์ไซค์ยังขี่อยู่ป่ะ
จอดครับช่วงนี้
จอดเหรอจอด
ทำงานครับเพราะว่า
นี่สุดยอดเลยบอกเมื่อก่อนพี่แดกมีช่องตอนนี้ก็มีอยู่ช่องพี่แดกใช่ป่ะ
ก็มีบ้างช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าร้องเพลงส่วนใหญ่
นี่ถ้าเรื่องรถนี่ก็ต้องถามพี่แดกนะสุดยอดเหมือนกันพี่แดกเนี่ยแต่แกซุ่มชอบมากพี่ แดกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไฟแลบ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray.
มาลูกพี่ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้แกพร้อมหรือเปล่าแต่แกยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้เราอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะด้วยเอาก็ต้องไปอ่ะรดน้ำดำหัวพี่ครับ ขออนุญาตครับผมเก่งเมทัศน์ครับ เก่งไฟแลบครับผม
เก่ง
มา
เดี๋ยว ปีนี้แก่แล้วเนี่ย
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับครับผม
น้ำเปียกน้ำเปียก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สส
สวัสดีครับผมสสสสที่ไหนครับผม
ไม่สสสูงสุดแล้ว อายุแก่สูงสุดแล้ว ให้ทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองนะ
ตอนนี้ทำยูทูบเบอร์พี่
อ่ะโอ้โห
เก่งไฟแลบ
เก่งไฟแลบ
เก่งเมทัศน์ไฟแลบแลบไหมพี่
แลบประมาณนี้แลบเลยเนี่ย มาไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ครับพี่
เอาขอให้เป็นยูทูบเบอร์
ครับผม
ขอให้ได้เลยนะไอ้อะไรขึ้นอะไรนะ
ยอดวิวตาโล่ตาโล่
ตาโล่
ฮะตาโล่
ภาษาบ้านนอกมากไอ้ตาโล่ ไอ้เหี้ยเหมือนเป็นตำรวจอะ โอเคโอเคน้องขอให้เจริญเจริญ
ครับพี่
ขอบคุณมากน้อง
ครับพี่
ขอให้รวยๆแล้ว
น้องทำผิดพลาดประการใดล่วงเกินผู้ใหญ่คนไหนขอฝากไว้กับพี่เรียบร้อยหมดเลยนะครับขอบคุณพี่เท่งมากครับ
ขอบคุณมากมากน้อง
ครับผม
เจริญเจริญเจริญ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับพี่
ดูเหมือนผู้แก่มากเลย
ยังพี่ยังไม่แก่ยังโอ้โหยังหล่ออยู่เลยโอ้โหพี่เท่ง
ขอบคุณครับสำหรับอะไรน้ำใจ
ครับครับผมขอบคุณมากพี่
ฟังผลงานเพลงแรกครับผม
ครับผม
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
ขอกดใจให้พี่ เกดด้วยนะคะ
อ่าฮะ
พี่เกดนะไฟแรกพี่เกดนะไฟแรก
ไฟแลบ
All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.